안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ
สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA และ Blackpink ให้แฟนๆทุกคนได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องแรกเรื่องนี้ที่จะพูดถึงกันนะครับนั่นก็คือ LISA นั่นเองนะครับกับป้ายข้อความที่แฟนคลับเนี่ยเป็นคนเขียนให้ LISA ทำเอาแฟนๆเนี่ยประทับใจกันมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าข้อความนั้น touch ใจทั้ง LISA แล้วก็แฟนคลับทุกคนแน่นอนแฟนคลับคนนี้นะครับเขาก็เขียนป้ายนี้มาเป็นภาษาไทยอยู่บนกระดาษสีเหลืองนะครับซึ่งก็เป็นสีโปรดของ LISA เองด้วยมาชูให้ LISA อ่านอยู่ที่หน้า Crazy Horse นะครับหลังจากที่ LISA เนี่ยทำการแสดงจบลงเรียบร้อยแล้วนั่นเองข้อความเนี่ยเขียนเป็นลายมือภาษาไทยนะครับรู้เลยว่าตั้งใจเขียนมากๆน่าจะเป็นแฟนคลับชาวต่างชาตินะครับแต่ว่าพยายามเขียนเป็นข้อความภาษาไทยข้อความเนี่ยจะประมาณว่าไม่ต้องยืนอยู่ในจุดที่ดีที่สุดแค่มีความสุขในจุดที่ยืนก็พอ LISA เนี่ยตั้งใจอ่านป้ายนี้มากๆนะครับแล้วก็มีข้อความภาษาอังกฤษเขียนว่า Crazy Lisa เก่งมากตาลิสยืนอ่านแล้วก็รู้เลยนะครับว่าน้องเนี่ยภูมิใจในตัวเองภูมิใจในตัวแฟนคลับขนาดไหนสีหน้าแววตาของ LISA เนี่ยคือซาบซึ้งมากๆเลยทำเอาหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่า LISA นั้นเนี่ยน่าจะรักบลิงมากพอกับที่บลิงรัก LISA แน่นอนใครเนี่ยที่ชื่นชอบนะครับในข้อความนี้แล้วก็คิดเหมือนกันกับแฟนคลับท่านนี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ในตอนนี้เนี่ย LISA น่าจะมีความสุขแล้วที่ได้ยืนอยู่ในจุดที่ LISA นั้นอยากยืนเรื่องของตาลิสผ่านไปนะครับเรามาอัปเดตกับสาวชาแนลของเรากันบ้างดีกว่านะครับเจนนี่นั่นเองเจนนี่ในตอนนี้ปรากฏตัวที่งานแฟชั่นวีคพร้อมกับลุคสวยน่ารักนะครับสไตล์สาวชาแนลนั่นเองแต่งตัวแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักมากในชุดที่มีขนแบบปุยๆนุ่มๆนะครับทั้งเสื้อกางเกงเข้าเซตกันตัดสลับกับเข็มขัดสีชมพูการทำผมที่น่ารักแต่งหน้าที่แบบว่ามุ้งมิ้งนะครับมีความชมพูชมพูแต่ว่าก็ fierce อยู่ตามสไตล์ของเจนนี่เลยเหมาะมากๆนะครับถือกระเป๋าชาแนลแบบใบเล็กๆปุ๊กปิ๊กสนั่นแฟชั่นวีคกันไปอีกหนึ่งนะครับใน Blackpink ตอนนี้ก็คือเข้าร่วมแฟชั่นวีคไปแล้ว3คนนั่นเองใครชอบเจนนี่ในลุคนี้กันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเต็ม10เนี่ยให้คะแนนลุคใหม่ที่งานแฟชั่นวีคของชาแนลกี่คะแนนมีต่ออีกหนึ่งสาวนะครับจากทาง Blackpink นั่นเองนั่นก็คือพี่ใหญ่นะครับจีซูตอนนี้เนี่ยฉลองกันเรียบร้อยแล้วกับ Flower 400 ล้านวิวบน YouTube นั่นเองนะครับโปสเตอร์ใหม่แจกมาเรียบร้อยให้แฟนๆของจีซูทุกคนได้เซฟเก็บไว้ได้เก็บเข้าคลังสมบัตินะครับ Flower กับจีซูที่มีความแบบว่าทึบๆมืดๆ dark ๆหน่อยแต่ว่าดูแบบว่ามีเสน่ห์มากๆเลยนะค้นหาสุดๆกับตัวหนังสือสีม่วงนะครับสวยมากๆเลยมีความผู้ดีผู้ใจสุดๆแฟนๆคนไหนชอบ Flower ของพี่จีซูนะครับดูกันไปกี่รอบแล้วมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยร่วมแสดงความยินดีกับจีซูกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Blackpink และก็ LISA ที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ